ศรชลจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลค่ะ
ถ้าหากว่ามี
วันที่ 2 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล โดยมีนาวาเอกชลทัย รัตนเรือง รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดเพชรบุรี นายกองโทสมศักดิ์ แย้มพันนุ้ย นายอำเภอชะอำ เทศบาลเมืองชะอำ และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันณชายหาดหน้าโรงแรมรองบีช อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี การจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้จำลองเหตุการณ์มีนักท่องเที่ยวจมน้ำทะเล โดยใช้ทุ่นช่วยชีวิตแบบบังคับด้วยรีโมทของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งซึ่งมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ หรือมีเหตุฉุกเฉินได้ทันท่วงที และการฝึกปฐมพยาบาลการกู้ฟื้นคืนชีพ CPR การสาธิตขั้นตอนการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ผู้ที่ผ่านการอบรมและได้รับเข็มกลัดติดหน้าอก ใบประกาศนียบัตร เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการปฐมพยาบาล และการกู้ฟื้นคืนชีพ CPR เบื้องต้นได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วในสภาวะฉุกเฉิน เป็นการเตรียมความพร้อมการช่วยเหลือผู้ประสบภัย และสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หากประสบภัยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรี นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า วันนี้ทางจังหวัดเพชรบุรีอยากทำให้ชายหาดชะอำเป็นแหล่งท่องเที่ยวปลอดภัย หรือชะอำอินเตอร์ นำไปสู่การท่องเที่ยวระดับสากล ทางศรชลได้นำทุ่นช่วยชีวิตบังคับด้วยรีโมททางไกล สามารถบังคับได้ไกลถึง 800 เมตร ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและทางน้ำ มาสาธิตการปฏิบัติจริง เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงให้ผู้ประสบภัยไม่ต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บหนักยิ่งขึ้นลดลง ซึ่งเป็นความร่วมมือหลายฝ่ายในการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติในครั้งนี้
วันนี้ ศูนย์อำนวยการนะครับ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โดยท่าน รองนะครับ เป็น แม่งานนะครับที่ทำให้เกิดกิจกรรมวันนี้ขึ้น สิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือว่าความปลอดภัยนี่คือสิ่งที่สำคัญ เรากำลังจะทำให้ชายทะเลของชะอำเนี่ย เป็นชะอำอินเตอร์ เราต้องการไปสู่การท่องเที่ยวในระดับสากลนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นการสนับสนุนแนวทางดังกล่าว วันนี้เนี่ย ทางศรชล ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่มีทุ่น ช่วยชีวิตนะครับ บังคับด้วยรีโมททางไกล สามารถ บังคับได้ไกลถึง 800 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตะกี้เนี่ยผมเชื่อว่า ท่านที่ร่วมดูการฝึกซ้อมเนี่ยคงเห็นไปแล้วนะครับประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถชะลอช่วงเวลาที่ผู้ประสบภัยเนี่ย จะจมน้ำลงไปนะครับแล้วก็รอให้ทางเจ็ตสกีของเราเนี่ยนะครับที่จะไปรับตัวผู้ประสบภัยกลับมานะครับก็เป็นการลดความเสี่ยงที่จะทำให้ผู้เสียชีวิตนะครับมีการเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บหนักยิ่งขึ้นเนี่ยลดลง ความร่วมมือต่างๆเนี่ย ต้องเรียนว่าเป็นความร่วมมือที่ทุกภาคส่วนที่อยู่ชายทะเลร่วมกันนะครับทั้งผู้ประกอบการนะครับทั้งทีมงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการซักซ้อมเป็นการทำความเข้าใจเป็นการทำให้ทุกคนรับทราบภารกิจนะครับที่เราจะต้องร่วมกันทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็สนับสนุน ความปลอดภัยที่มันเกิดขึ้น ตะกี้ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวเองก็ต้องชัดเจนในสัญลักษณ์ต่างๆที่ทาง พวกเราเนี่ย กำหนดไว้ถ้าธงเป็นสีแดงก็ขอความกรุณาว่าคงไม่สามารถไปทำกิจกรรมในทะเลได้นะครับ ถ้าหากว่ามี ปัญหาอะไรยังไงเนี่ยเราก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆนะครับที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสร้างความ สบายใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวนะครับจากนอร์เวย์เนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาคุยกับเราอยู่เขาก็รู้สึกดีที่เราพยายามสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณครับ